ช่วงนี้นะคะ การจราจรก็เริ่มที่จะหนาแน่นเพิ่มขึ้น เพราะว่าใกล้ถึงเทศกาลปีใหม่นะคะ เหตุการณ์ที่จะพาคุณผู้ชมไปเบิ่งต่อไปนี้ก็คือเป็นเหตุการณ์ที่รถมอเตอร์ไซค์ไปชนกันกับรถกระบะที่ขนคนงานไป แต่ว่าเป็นเหตุการณ์จำลองเพื่อที่จะให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องได้ฝึกซ้อม ถ้าหากว่าเกิดเหตุการณ์จริงก็จะได้ซ่อยเหลือผู้ที่บาดเจ็บได้ทันท่วงทีนั่นเองค่ะ ซึ่งทางอำเภอห้วยทับทันร่วมกับสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดศรีสะเกษและก็หน่วยกู้ภัยฉุกเฉินค่ะ เพิ่นมีการจัดฝึกซ้อมนะคะ เพื่อที่จะรับมือกับอุบัติเหตุใหญ่เกิดขึ้น เพิ่นเน้นเรื่องของการประสานงานผู้บาดเจ็บนะคะ ให้ซ่อยเหลือได้ภายในระยะเวลา 15 นาทีค่ะ โดยโรงพยาบาลห้วยทับทันร่วมกับหน่วยกู้ภัยท้องถิ่นในพื้นที่ อบต.เมืองหลวง อบต.กล้วยกวาง อบต.ผักไหม เพิ่นมีการจัดซ้อมเรื่องของแผนรับมืออุบัติเหตุใหญ่ เพิ่นมีการสมมุติแบบนี้ค่ะ สมมุติเหตุการณ์ว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นอยู่ที่บ้านห้วยยาง ตำบลเมืองหลวง มีรถมอเตอร์ไซค์ชนกันกับรถกระบะขนคนงาน เฮ็ดให้มีผู้บาดเจ็บสาหัสเกือบ 10 คนนะคะ ทั้งแขนขาด ขาหัก สลบ หมดสติ และก็เสียชีวิตคาที่หนึ่งราย มีพลเมืองพบเห็นและก็แจ้งไปที่สายด่วน 1669 หน่วยกู้ภัยท้องถิ่นในแต่ละพื้นที่เมื่อได้รับการประสานงาน ก็ต้องเข้าซ่อยเหลือผู้บาดเจ็บ หรือว่านะคะ ถึงที่เกิดเหตุภายในระยะเวลา 15 นาทีนะคะ ที่เห็นแดงๆนี่คือเพิ่นทาสีเอา
ค่ะ
นะคะ เพิ่นเป็นการซ้อมไปก่อนนะคะ เพิ่นจะเน้นให้หน่วยกู้ภัยท้องถิ่นหรือว่าตำบลใกล้เคียง ร่วมปฏิบัติงานจริง เป็นการเตรียมพร้อมทั้งบุคลากร เครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ทางการแพทย์ ตลอดจนการประสานงานซ่อยเหลือ และก็นำผู้ที่ได้รับบาดเจ็บส่งให้ถึงพยาบาลนะคะ ถึงโรงพยาบาลโดยเร็วที่สุดเพื่อความปลอดภัยของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนี่เป็นสำคัญ โดยมีการป้องกันนะคะ และก็มีทางบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดศรีสะเกษร่วมกับสถานีตำรวจภูธรห้วยทับทัน นำกำลังพลเข้าร่วมฝึกซ้อมรับมืออุบัติเหตุในเทื่อนี้นำค่ะ นี่ก็คือเป็นการซ้อมแผนรับมือนะคะคุณผู้ชม อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นการเตรียมเจ้าหน้าที่เตรียมอุปกรณ์นำนะคะ เพื่อหากว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ ผู้ใดไปพบเห็นค่ะ หยิบโทรศัพท์มา 1669 แจ้งเหตุนะคะ
ถือว่าเป็นการซ้อมไว้ก่อนนะคะ